เหมือนมีเห็นมีคนตามเรา มีเหมือนแบบมันเป็นเป็นผีตามเอาพูดจริงๆผีผีตามเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพจปิดเพจมาม่วงอันแรกปิวเพจก็ยังมาโดนปิดตอนนั้นก็เครียดตอนสายมาอีใหม่โดนปิดอีกเพจที่ฉันไม่ใช่คน
เออใช่
โดนปิดคู่ไม่ได้ไปแก้บน
อืม
แล้ววันนั้นหลับ พญานาค องค์สีทองขึ้นมาจากน้ำในฝัน
มาถึงว่าฝันในฝัน
มามองดูเราจ้องอยู่ตัวใหญ่มากกูก็อยู่อย่างเงี้ยวิอะไรในความฝันน่ะสั่นเพราะว่าไม่เคยเจอแล้วกลัว
อ่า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 
เออตกใจแล้วก็มองแล้วก็ลงน้ำบุ้มไปแล้วกูก็ตื่นขึ้นมา
โอเคค่ะ
อ่ามามาละมาละมาละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสัดี
บ
ะสวัสดีค่ะ
แม่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีไม่เจอกัน
สวัสดีนะคะ
สวัสดีคร
ตั้งนานเ
อัยากกัด
บ
ลย
เท้าแม่มาก
อ่าคนละที่
เท้าเล็กลงมากเลยนะดูดิ
ไปอาบโล่งๆเนาะ
มันโล่งๆมากเลยอะมันดูเหมือนขาดขาดอะคนคนกับขาดไปคนหนึ่งมั้ง
ยังไง พี่ใหม่อ่ะต้องยินดีกับนางนะว่ารอบนี้นางทำนมแล้ว
ตอนที่แล้วอะไรนะ
ผักกระเพาะกระเพาะ
ตัดกระเพาะ
อ่ามา
วันนี้พี่ใหม่ก็
อ่าติดภารกิจใช่ครับ
ติดภารกิจอีกรอบหนึ่งนะคะก็อาจจะไม่เห็นไปประมาณเกือบ
อ่า ยี่สิบเทป
โอ้แกงำอยู่นี่เลยดิ
ก็มึงตายอ่ะ เดี๋ยวเราตอนรับทุกคนก่อนกับรายการปล่อยของ
เออ ปล่อยของแน
อ่า
่
ก็จะเป็นรายการที่แบบเราทั้งหมดเนี่ยจะเอาของต่างๆในแต่ละหัวข้อมาอวดกัน
ค่ะ วันนี้มันเป็นหัวข้อที่มันมากับอาชีพนี้
อาชีพอะไรแม่
เฮ้ยพวกนี้เหรอ
วิก ใดไม่ใช
ไม่เราจะต้องจะบอกว่ามันมาทุกอาชีพ
่ มันมาทุกอาชีพ
อืม
ทุกความเชื่อมันเกี่ยวกับความ
อ่า
เรื่องของความ
เชื่ออย่างนี้ดี
เกี่ยวกับความ
เชื่อ
กว่ามันเกี่ยวกับความเชื่อ
เชื่อ
เออ
ใดๆต่าง
มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างไม่ใช่
ๆวิกฏหรอวิกฏวิกฏ
เมื่อเมื่อกี้ไม่ได้เหมือนของเข้าเมื่อกี้เหมือนลิงมากเลยอะ
เอา
ไม่แล้วเถียงมาได้ด้วยเพราะว่าเกิดพอ
เหมือนจริงโอ้เหมือนจริง
อ่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องรางของ
อ่า
อ่
ขลัง
เออ
าใส่มองใส่มูอะไรอย่างงี้
มูเตรุตูอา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 
โอ้ ไม่แล้วแบบพออีหนุ่มร้องเพลงปุ๊บความขลังไม่มีเลย
เอา
มันเป็นเซ็กซี่ไปแล้วอะ
ก็ขึ้นเตือนไว้ก่อนเนาะว่าเทปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมแล้วแต่วิจารณญาณใครนะครับอ่า
ส่วน เออใช่ ใช่
อ่าเราเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีเขาเรียกว่าที่พักใจที่พึ่งเขาเรียกว่า
อ่า
ยึดเหนี่ยว
ยึดเหนี่ยว
เออนั่นแหละเออเวลาจะไปทำอะไรทำงานหรือว่าไปเจอผู้ใหญ่หรือไปสมัครงานอย่างเงี้ย
เออ
ก็ต้องพกไว้เนาะ
ทุกคนต้องเคยแบบไหว้พระขอพรหรืออะไรใดๆก็ตามใช่
ใช่ หรือสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องขอพร
อืมสอบก็ตาม
สอบศัลยกรรม
เออ
<laughs> ศัลยกรรมเธอตอนทำจมูกกูบอกองค์พ่อจ๋าให้หนูออกมาเฮ็ดจมูกสวยๆเลย
ใช่ แล้วจะบอกว่าเหล่าคนดังหรือดาราเซเลบริตี้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่า
อ่า
ความมูเอ
ใช
ความมู
่
อ แบบว่า
เป็นอาจารย์ของแต่ละคน
ใช
ใช
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
่
่
เขานับถือแต่ละองค์องค์คนๆไป
เออ อ่าซึ่งพวกเราก็มีเหมือนกันนะคะ
ก็มีอ๋อที่เราพกหรือว่าเราบูชา
ใช
ใช่ครั่บ
อยากรู้ของอีเต้ก่อน
เอาเอาล่ะได้เลย
ก็ต้องบอกว่าในในแบบความความเป็นมูเนาะในกลุ่มเราสี่คนก็จะมีพี่หนุ่มพี่อาร์ที่เขาจะแบบเข้าเข้าแก๊กสูตร
อ่า
ใช่แล้วก็ใหม่ก็จะเป็นสุดท้ายเพื่อนเลยเพราะว่าใหม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่นางจะเชื่อเรื่องของความฮวงจุ้ย
เออ ไม่ค่อย ทำ เออฮวงจุ้ย
เออเออเออเป็น
ฮวง
ทำบุญกับ
สายนั้น
จุ้ยฮวง
อะไรอย่างงี้
ไป
จุ้ยกูว่าเออกูว่าว่า
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย
ใช่แล้วส่วนเต้อะไม่แทบจะไม่ค่อยรู้เลยว่าแบบเต้ไหว้หรือว่ามูอะไรเพราะว่านางจะเป็นอยู่กับ
ถูกภาษากลาง ใช่ ผีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่นางจะเป็นสายแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นแบบ
อ่า
วิทยาศาสตร์เออเป็นแบบ
เอ อเป็น feel นั้นเป็นเด็กหน้าห้องเป็นเด็กแบบเออ
เออเป็นเด็กหน้าห้องแบบ ที่เขาเห็นผีกันไม่ใช่นะพี่เลนส์กล้องมันไม่ได้เช็ดเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปดูของมันเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็กางไว้ก่อนอันนี้เป็นของมูที่เราแบบ
ยันของอะไรภาษาอังกฤษเวอร์ว่ะ
คริสเตียนดิออเหรอ
คริสเตียนดิออร์
โอ้โคตรขลังเลยอ่ะ
ไม่เอาเอา
ไม่ เขาไงที่เขาหยิบมา
เราหยิบมาอยู่นี่เป็นของแบบที่พก
โอ้ยพระพิฆเนศ
ชอบพกติดตัวไปเวลาแบบเดินทางไปไหนหรือว่าไปต่างประเทศอะไรแบบน
พระพิฆเนศ
ี้ ก็จะมีแบบจริงๆเป็นคนเป็นคน
อันนี้แชกงหมิวนี่เออเคยอยาก่ได้อันเนี้ยก็จะแซมแซมพญานาค
ใช อืม ใช่เพราะเราเป็นลูกหลานพญานาคอ่ะ
ว่าละเอวหวานเลยอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพระพิฆเนศเพราะเป็นคนชอบไหว้พระพิฆเนศอยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเราทำงานสายศิลปะสายแบบ content creator หรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องมีหนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นพระพิฆเนศ
อ่า ศิลปะการแสดงใช่ไหมพระพิฆเนศเทพ่แห่งความสำเร็จ
ใช ใช่
เออและอันอันนี้ไม่ได้มาจากไหนอะสวยจัง
อันนี้อันนี้ฮาเมนสโตน
อะไรนะ
ฮาเมส
ฮาเมนสโตน
อืม
อย่างฮาเมสโต
เจ้าเดียวกับแชกงหมิวนี่ไงแต่อันเนี้ยมันเป็นอันเนี้ย
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นรุ่นเก่าที่แบบว่าไปทำกับเขามาแล้วเป็นดีไซน์เก่าก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นแบบเป็นอะไรนะ polygon อ่ะที่เป็นแบบพระแบบเหลี่ยมๆอ่ะ
ไอ
นี่คือพอลิกอน
ฮาเมนฮาแมนสโตนเป็นแบรนด์เหรอคะ
อ่า เป็นแบรนด์
ใช่เป็น
อ๋อ
ครับ
แบรนด์เป็น
เป็นแบรนด์อืม
เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์หินแบบสมัยตอนนั้นที่หินเขายังแบบกำลังเป็นฮิตกันอยู่อะกำไลหินอะ
แบรนด์ อ๋อกำลังหินทุกวันนี้ก็ยังมีนะทุกวันนี้ก็ยังมี่นะ
ยังมียังมีอยู ตัวพระพิฆเนศเอาไว้
หินอันนี้สื่อถึงอะไรบ้างมันเหมือนมันไม่เหมือนกันเลยอันนี้ไหมทองเนี่ย
อ๋อใช่มีไหมทองมีหยกมีอเมทิสมีเพชรนินจินดามี
โอ้ยมีหยกด้วย
บุษราคำกลม โอ้ย
อันนี้เรื่องของโชคลาภดีกว่าเน้นเงินทองการงานการเงินอะไรอย่างงี้เพราะช่วงนั้นจิตตกจิตตกแบบเริ่มทำ
อืม
power pub แล้วเพิ่งเริ่มออกจากงานยังไม่ค่อยมีงานอะไรเข้ามาก็เลยแบบ
ตกใจหมดเลยดูว่า
ไม่ใช
จิตตก
ก็เลยจิ
่
ความอยู่กับอีพวกเคียเนี่ย
ตตก
ไม่ใช่คือเพิ่งออกจากงานแล้ว
กูอยู่แล้วจิตตกมาก
power pub ก็ยังแบบยังมีลูกค้ามาบ้างปะปายอะไรอย่างงี้ไงเราเลยแบบอยากอยากได้อะไรที่แบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อาปะปาย
จริงเหรอแต่เอาจริงมะถ้าพูดถึงแบบ
อืมจริง
ในบรรดาภาวะสี่คนมึงเป็นคนที่ไม่ควรจะมาซีเรียสเรื่องเรื่องแบบมีรายได้อะเข้าใจปะเพราะมึงเป็นแบบลูกเจ้าของตึก
เรา
เต็นท์รถ
เต็นท์รถหรืออะไรแบบเออเป็นเจ้าสัวแห่งระยองอะ
หอที่ใหญ่ที่สุดในระยองอ่ะ เออ
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่อะ
แล้วขณะที่พวกกูเป็นขี้ข้าเข้าใจไหมเป็นลูกจ้างอ่ะ
ทาส
เออเป็นเออ
อีเย็น
เราจะเป็นลูกจ้างคือแบบหล่อเต้แบบ
โขกสับหัวแตก
บ้านเราทำธุรกิจอย่างนั้นจริงแต่เราไม่ได้แบบมีส่วนเกี่ยวกับเขาเราก็ต้องมาดูแลตัวเอง
อ๋อเขาไล่มึงออก
กงสีไงกงสี
เอ
เขาเฉด
อ
อาจจะก็ได้เงินปะกงสี
เฉดหัวออกเหรอ
เปล่าฉันไม่เกี่ยว
กงกงส
ไม่เขาว่าเขาอีเต้มันเป็นตุ๊ดไงเขาเลยไม่ยันนับญาติไง
ี อ๋อ อุ้ยอีเจพีอาร์
ไอ้เหี้ยเอ้ยออกทะเลไปไหนมาไหนนักหนาวะเนี่ย
ใช่รถทะเลระยองแล้วตอนเนี้ย
คือแบบ
เสม็ด
ไม่อยากทำงานที่บ้านเลยออกมาทำงานแบบหาเงิน
อยากแต่ง
อ๋อ
เองอะไรเอง
คือถ้าเกิดที่บ้านอยากทำงานที่บ้านมันต้องแต่งชายไงเข้าใจไหม
ถ้าทำงานอย่างนี้มันจะแต่งหญิงได้ไง แล้วก็มีก็เลยมีพระพิฆเนศติดเอาไว้อะไรแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็ไปเจอในงานงานอะไรจำไม่ได้แบบเขา
อ่า
งานไหว้ครูปะ
ทำแบบดีไซน์สวยดีเป็นพระพิฆเนศแบบนี้
อุ้ยเคยเห็นอันที่เป็นองค์เท่าเนี้ย
เออเออเออนั่นแหละเจ้าเดียว
แบบเดียวกันปะ
ขออนุญาตดูนะคะขออนุญาตขออนุญาตดูหน่อย
แบบเดียวกันแบบเดียวกันอันนี้ครับผมก็แบบเป็นสายเคเบิลอะไรเงี้ยก็เลยชอบมันดีไซน์มันสวยแล้วก็แบบ
มันจะสวยจริงแต่สวยจริง
สีเขียวเป็นของคนวันพุธก็เลยแบบคนวันพุธใส่ได้ก็เลยซื้อมา
ค่ะ อ๋อเหรอ
สายเคเบิลเหรอ
ใช่ แล้วก็อันนี้อันนี้ได้ตอนที่ไป ไหว้ถ้ำนาคา
โอ้
จำไม่ได้แต่ตอนโซนเออนครพนมตรง
นครพนม เออ
อ่า
นั้น
อ่าพญาศรีสัตนคราช
เออ
เอองั้นเนี่ยไปเจอมาก็เลยแบบซื้อเก็บมาเพราะแบบเรารู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่าเรา
ค่ะท่านอาจารย์
ไหว้พระโยม
ถูกชะตาเราถูกชะตากับสร้อยเส้นนี้เอ
อ่า
อก็เลยซื้อมา
เออ นี่นี่นี่
อันนี้แชร์กงหมิวของอันนี้ได้อ่าพี่ใหม่แนะนำมา
เออเราอยากรู้ว่ากังหันมันไม่ช่วยอะไรนะจำไม่ได้
เรียก ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแต่เขาบอกว่าแต่ละกังหันแต่ละด้านจะมีความเชื่อไม่เหมือนกันบางอันสุขภาพอันนึงอ่า
เงินทองปัดเป่า
อ๋อเหรอ
โรคภัยอันนึงการงานอันนึงการเงินอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วแต่ความหมายของเขาเออมันอย่างนั้นตอนช่วงที่
อืม
power hub peak ๆอ่ะ <laughs> ฉันก็ไปรับอันนี้มาจากแบบพี่ใหม่แนะนำมาฉันก็เลยรับมาเหมือนกันฉันก็เลยแบบได้เงินได้งานอะไรมาเหมือนกันไม่รู้เป็นแบบไม่รู้ว่าเป็นเพราะจังหวะหรือ
อืม
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะต้องบอกก่อน
เปล่า เออมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็อันนี้ตอนไปไหว้พระพิฆเนศกับพี่หนุ่มพระพิฆเนศสวยๆแล้วมีแบบห้องเป็น feel ยุโรปเป็นภาพวาดตรงนั้นน่ะ
อ๋อพี่บอลเหรอคเนศวรเหรอ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เอาเหรอ
นางให้เป็นจี้มาฉันเลยเอามาใส่กับสร้อย
ไม่เคยไปเลย
อ๋อเออเออฉันเคยฉันเคยพาน้องฝึกงานรุ่นรุ่นไหนวะรุ่นสองพาไปไหว้ที่นี่
เออ ใช่ใช่ ใช่ ฉันก็เลยเอามาใส่กับสร้อยเพราะฉันชอบฉันแบบมันแบบมันดูเป็นเครื่องประดับด้วยอะไรด้วย
ไม่เคยเห็นใส่เลยอ่ะ
ใช
อ๋อ
่ <laughs> และอันสุดท้ายเพิ่งได้มาอันนี้เป็นชายกงหมิวครับ
เอออันนี้ชอบซื้อไม่ทันโอ้ซื้อวสันต์บูชาไม่ใช่เออบูชา
ของ ของฮาเมนสโตน
เออเนี่ยชอบ
อืม
สวยมากแล้วเขาก็หมุนได้
สวยมาก
อืม
อ้าว
เขาให้หมุนไปทาง
แล้วแต่เขาบอกว่าถ้าหมุนไปทางเดียวกับนาฬิกาจะเป็นแบบขอพรไปเรื่อยขอพรไปข้างหน้าแต่ถ้าว่าพอใจแล้วก็ให้หมุนกลับทวนเข็มนาฬิกาพอแบบว่า
กูหมุนสู่มือนะ
อืม
ไม่หมายถึงว่าของเขานะเขาบอกให้เป็นอย่างนั้น
หิงพระ กู นี่กูบูชาอันซัมนี่มากนะตอนไปตอนที่เราไปอันนี้ไง
ไอ้ ฮ่องกง
เออตอนที่พวกเราไปฮ่องกงไงฉันไปทูบใหญ่อ่ะ
อ่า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  อ๋อ
ฉันฉันก็บูชาอันเท่านี้มาไงจำได้ปะเออแล้วก็หมุน
อืมอืม
นี่ประมาณนี้
สิเลยเวลาออกจากบ้านโอ้ยถือสอง
หุ่นแรงจังวะ
เออ หมุนแห้งหลาย
ประมาณนี้ครับ
เออ
อุ้ย
อ่
ของโมเ
ประมาณนี้เออ
า
ออ
ของเต้ก็จะประมาณนี้
คือจะเน้นในเรื่องของแบบโชคลาภสุขภาพ
จ้า
การงานการเงินอะไรอย่างงี้
ของของจีเต้เอาตรงๆปะมองไปเนี่ยแบบไม่ยุ่งยากเข้าใจปะ
เออ
ก็จะมีเออไลฟ์สไตล์อ่ะของ
อ่าอ่าอ่า
ง่ายๆใส่ได
หนุ่มออฟ้ฟิศ
หลายโอกาส
คนทั่วไปพกแต่อี
อันนี้ดีไซน์เน้นดีไซน์
เออเน้นดีไซน์แบบ เออใช้ได้
อ่าอ่า
ใช้ได้จริงแบบ
อ่าอ่า
ใช้ได้จริงสำหรับคนที่แบบคนแต่งตัวเหมือนมันไลฟ์สไตล์เหมือนมันเข้าใจปะ
อืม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 
อ่า
แต่ถ้าเป็นอาร์ตอาจจะพกพระเครื่องเท่านี้อุ้มไปห้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นอีกมันอีกแบบใช่
ไม่แบบอุ้มมาเดียว อ่า แล้วแต่คนแล้วแต่สไตล์
ใช่แล้วแต่คนแล้วแต่สไตล์อาร์ตอาจจะเป็นแบบนั้นอ๋อของเจ๊ก็ประมาณนี้นะคะ
อ่า ประมาณนี้ครับ
อุ้ย
อ่ะมาดูของฉันบ้างดีกว่า
ของเออของพี่อาร์ตดีกว่าเพราะอีอาร์ตเวลาเนี่ยมันลำนะเว้ยเวลาอยู่ห้องอ่ะ
เอออยากดูของพี่อาร์ต เคยได้ยินเหมือนกันเขาบอกว่าถ้ามีพระพิฆเนศปางแบบปางอย่างเงี้ยถ้าเป็นถ้าเป็น
เออไม่เราได้
แต่อาร์ตมันเป็นการแสดงมันตั้งแต่
ไปได้ ใช่
เออคือเรา
เนี้ยเพราะ
ใช่
ก็เราเรียนนาฏศิลป์มาใช่
เออ
ใช่
ไหมล่ะมัน
ใช่
ใช่เขาบอก
ก็ก็จะรำหรือว่าเต้นจริงแต่เราแต่เราไม่เคยรำนะเราเต้นเต้นเลย
แต่เราอะตรงเนี้ยอย่างหนึ่งเธอบอกว่าเธอเรียนนาฏศิลป์แต่เราไม่เห็นเธออะบูชาเลยนะพ่อแก่
พ่อแก่
อ๋
ใช่ไหมเสียนใช่
ใช่
อ
ไหมเออเป็นคนคน
ใช่ แต่มีที่ห้องเป็นพ่อแก่ใช่เออแล้วก็เป็นพระพิราบอะไรเงี้ยเป็นเป็นองค์เล็กๆค่ะใช่
อ๋อเป็นองค์เล็กหรือว่าเป็นเป็นวาง
อ๋อเธอ
อ๋อ
เออพระพิราบ
มีพระพิราบด้วยเหรอ
พระพระเอียงคือพระพิราบ
ใช่ พระพิราบเป็น
พระพิราบเป็นฤาษีครับ
ฤาษีเป็นยักษ์นี่แหละแต่ว่าจะดุใช่
จะดู
อ่า
ก็จะวางไว้เพราะว่ามันอยากเอาท่านมาแบบแบบเนี่ยพอมันคือเราเป็นคนที่ไม่เรียบร้อยหมายถึงว่าพกมาแล้วก็เอากระเป๋าสมมติเราเราเราถืออย่างเงี้ยเออ
อ่ะเดี๋ยวไปวางนู่นวางนี่วางนั่น
เอาใส่กระเป๋าปุ๊บเอากระเป๋าวางบนพื้นหรือหนุ่มหนุ่มไปรู้สึกไหมแบบแล้วรู้สึกว่าไม่มันดูยังไงไม่รู้ก็เลยไว้นี่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ไม่คิดอันนี้เอามากันผี
แต่ว่าจะมี แต่จะมีกำไลสามอันที่พกอยู่ในกระเป๋าเงิน
ทุนเท่าไหร่
กำไลไม่ใช่กำไร
อ๋อ
อาจจะมีสามอันที่พกไว้ตลอดนะ
ใช่แล้วมี
อ่า
คะ
อีกเส้นหนึ่งที่รัดแรงเนาะ
<laughs>
มันจะมีอีกเส้นหนึ่งที่รัดแรงเหมือนกันเนาะ
แล้วแต่ก่อนอ่ะแต่ก่อน
มันรัดอยู่เป็นเส้นล่องหน
แล้วแต่ก่อนที่เขาแบบฮิตกำไลหินใหม่ๆอ่ะเขาพกมาเป็นสนับแขนเลยตอนนั้นอ่ะ
หุย โอ้ยขอพูดก่อนเมื่อก่อนน่ะมันจะมีฮิตตอนฮิตหินเนาะฉันก็จะมาประมาณสองเส้นอะไรเงี้ย
เออ เออสองสามเส้นเลยนะ
มึงเชื่อปะยาถึงนี่ชางชีอ่ะมึงเคยเห็นปะชางชีอ่ะมาเวลอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะยาชางชี
กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ ก็จะพกทาเวศ
อ่าป้องกันไปไหน
โอ้จริง
อืม
ก็ต้องป้องกัน
จริง
ทาเวศแล้วก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดูดวงเราเราจำได้ไหมที่ฉันเล่าให้ฟังว่า
มันพูดบนรถใช่ไหมที่บอกว่าผีอ่ะ
ที่
อีเหี้ย
<laughs> เหมือนคนมาทักว่า เหมือนมีเห็นมีคนตามเรา มีเหมือนแบบมันเป็นเป็นผีตามเอาพูดจริงๆผีผีตามเราอะไรอย่างเงี้ยก็เจเวนด้านั่นแหละ
อืม อ่าอ่าอีเวน
เอ
อาแวน
ด้า
อ
ด้าทุกคนต้องรู้จักแวนด้า
เออคือหมอดูประจำตัวยีหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะก็ให้นางดูเหมือนกันแล้วนางว่าพี่นะช่วงนี้พกทาเวศไว้หน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติอะเยเวนด้าก็จะเป็นคนสื่อเนาะแบบเราจะ
ค่ะ
อืมสื่อสารได้อะไรได้
วิดีโอคอล แล้วปกติอะหนูว่าจะเห็นพระแม่รัศมีอะยืนอยู่ข้างหลังพี่ตลอดคือเราเป็นคนที่แบบเหมือนตั้งแต่ไหนแต่ไรละจะมีเทพผู้หญิง <coughs> อยู่กับเราอะไรเงี้ยเออแล้วปกติเขาจะเห็นเป็นแบบผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูผม
อืมอืมอืม
โอ
ยาวถึงพื้นเลย้ยืนอยู่ข้างหลังตลอดอืมแล้วมันจะเป็นแสงสีชมพูแต่แต่ครั้งเนี้ย
อืม
วันนั้นมาทักว่าหนูไม่เห็นเขาเลยแต่มันมีเงาดำๆอ่ะขึ้นอยู่บนแบบ รอบๆตัวพี่อาร์ต
อุ้ย
อันนี้ไม่นานนะมาสามสามเดือนที่แล้วเว้ยจริงอันเนี้ย
โห
อันนี้ล่าสุดเหรอ
แล้วบอกใช่สามเดือนแล้วแต่ว่าแต่ด้วยความที่ เราเป็นคนไหว้พระเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาหาพี่อาร์ตไม่ได้เพราะตอนนี้ข้างบนหัวพี่อาร์ตอะท้าวเวสมาเลยคือเพราะว่าด้วยความที่มันมีอะไรไม่รู้ไม่ดีมาท้าวเวสเลย
อืมอืมใช่ใช่ อืม
มา
ลงมาอยู่
มาคุ้มครอง
มันคุ้มเออแล้วเขาบอกว่าพี่อาร์ตจะไปไหนอะก็แต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคือ
อืม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเรา
เราก็เราก็เล่าเราก็ขนาดเราเราฟังเรายังเชื่อหูไว้หูเลยอืมเหมือนน่าจะได้ไม่แน่ใจว่าวัดจุฬามณีหรือเปล่าหรือว่าวัด
ประสบการณ์ อ๋อ
วัดสุทธิธาสุสุทธิธารามที่ที่เป็นท้าวเวสสูงสูงอยู่แถวฝั่งธนอ่ะแถว
กลางคืน
อาสุทธารามเออสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
เออต้องไปไหว้ตอนกลางคืนเท่านั้นเพราะว่าของตอนกลางคืนจะแรงกว่าตอนกลางวัน
อืม
อืม
นะคะที่นั่น
ใช่แล้วก็แล้วก็บทสวดของท้าวเวสเราก็จะจำเนาะเป็นเป็นเป็นบทสวดเดียวที่เราจำโดยที่แบบไม่ต้องไม่ค่อยได้เปิดเปิดอ่านเออ
จำจำจำ อิติปิโส ภควาโยมาราชาโน
อาใช่อะไรอย่างงี้เพราะว่าจะท่องบ่อยนะคะใช่
เออท่องบ่อยเหมือนกัน
ส่วนเส้นนี้เป็นเส้นที่
อุ้ยอะไรอ่ะ
พระแม่พระแม่ลักษมีเหมือนกันใช่โดยที่ห้อยหินสีฟ้าที่เป็นอา
อ๋อเหรอ
อ๋อ
สีถูกโฉลกกับเราอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอ
กับสีขาวเหมือนได้มาที่ไม่แน่ใจว่าตรงพระพิฆเนศตรงห้วยขวางหรือเปล่าสังเกตดูว่ามันว่ามันค่อนข้างจะแบบสีหลุดหรืออะไรเพราะมันนานมากแล้วเรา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 บูชามานานมากจะดูแลเรื่องแบบการเงินอะไรอย่างนี้โชคลาภอะไรมากกว่าแต่แปลกมากเลยคือเขาบอกว่าให้ไปขอความรักกับพระแม่แต่นี่ไม่เคยไม่เคยขอ
ใช่ใช่ อืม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  ไม่เคยขอความรัก
คือขอแต่เงินขอแต่เรื่องเงินเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างแฟนคนนี้ที่เจออะเบนด้าก็เป็นคนพูดนะว่าพระแม่ให้มา
เออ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  เหรอ อื
ใช่พระแม่พระแม่ให้มาเจอเขาบอกว่าแล้วบอกเฮ้ยแต่เราไม่เคยขอความรักกับพระแม่นะเขาบอกว่าเขาอย่างอื่นอ่ะเขาให้มาแล้วแล้วเหมือนประมาณว่าสิ่งหนึ่งที่พี่อาร์ตอ่ะยังไม่ได้ก็คือความรัก
ม อ๋อ
รอบนี้เขาเลยให้มาเจอกันอะไรอย่างนี้แต่เบนด้าพูดนะว่ามันจะมีระยะเวลาของมันนะเขาพูดอย่างนี้
ก็ คือแบบ อ่า
อืม
เขาพูดอย่างนี้เลยว่าแต่มันก็เป็นระยะเวลาของของมันที่ที่พี่อาร์ตต้องเจอแล้วก็ต้องจาก
อืมก็สัจธรรม
แต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่บุญที่ว่าพี่อาร์ตทั้งคนทั้งสองคนเนี่ยจะต้องร่วมกันสร้างแล้วก็ไปต่อกันยังไงมันอยู่ที่บุญ
อืม นานขนาดไหน อ๋
อ่ะก็อยู่ที่เธอสองคน
ของเรา
อ
อืมเพราะว่าเขาบอกว่าบุญน่ะดวงมันเปลี่ยนกันได้บางทีดวงบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องจาก
เองอะไรแบบนั้น
จริงจริงจริง
แต่ ถ้าเกิดเราหมั่นทำดีเราไปนี่มันเปลี่ยนได้ดวงใช่แล้วแล้วก็ก็อยู่ที่ความเชื่อนะคะ
จริงจริงจริง จริงจริง
ส่วนอันนี้จำชื่อไม่ได้ว่านจักรจันทร์หรือด้วงด้วงมหาเสน่ห์หรืออะไรวะ
ไม่ใช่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  ชื่ออะไรนะ
เรียกว่าอะไรนะ
เป็นอยู่ทางเหนือ
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะหนุ่ม
ฉันก็มีแต่ว่าเป็นแกะสลักด้วยไม้
เออแต่เกี่ยวกับเสน่ห์เกี่ยวกับ
เออ
อ่
เรื่องเรื่องงานเรื่องคือ
ใช่
า
เอาจริงไหม
เรื่องงานเออ
อันเนี้ยมีคนให้มาได้ซ้ำเออมีคนแบบคนใน
มันเรียกอะไร
ไอจี หรืออะไรเงี้ยแบบอุ้ยเป็นเขาเขาทำแบบของเครื่องรางของขลังแล้วก็ให้ที่มาบูชาเออเสร็จปุ๊บเราก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะก็คือแบบว่าอ่ะก็ใส่ไปก็สวยดีเป็นเป็นเป็นแปลงจนแวนด้ามาทัก ตอนที่ไปดูดวงแล้ววันด้าจะคือไอหมอดูยันหนุ่มพูดว่าพี่อาร์ตพี่อาร์ตเอาอะไรมาบูชาป้าบอกแล้วว่าทำไมมันเป็นแมลงตัวเล็กๆเลยอะบินรอบพี่อาร์ตเต็มไปหมดหนูเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ
แมลงผู้คำหลวง
เออมันแบบผู้คำหลวง
เออ
เป็นแบบของทางเหนืออะไรเราก็เลยแบบเฮ้ยเออตัวนี้ที่เราเราเพิ่งได้มาอะไรเออเป็นได้มันมันเห็นเป็นแบบเหมือนตัวเล็กๆเหมือนตอมเราอยู่อะไรเงี้ยก็เสริมเสน่ห์ใช่ก็มีอะไรประมาณนี้แหละที่แบบพกมือบ่อยๆอืมนั่นแหละ
อืม อ๋อคือต้องบอกก่อนว่าของพวกนี้อ่ะถ้าไม่แบบดวงสมพงษ์กับเราหรือไม่อะไรเขาจะไม่ได้มาอยู่กับเรานะเว้ย
ถูกต้องจริง
หรือแบบเรามองอาจริงอยู่ที่พระพิฆเนศปางนั้นปางนี้ปางนี้ปางโน้นปางอะไรอ่ะเราเห็นเห็นไหว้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 แต่มันจะมีอยู่ปางเดียวบอกเฮ้ยอันนี้อยากบูชาจัง
อ่า
ๆใช
เลยมันจะมีความอะไร
่
อ่าอยาก
อย่างเงี้
อ
ได้แบบถูกถูกชะ
ยเออ
่าแบบแค่ว่า
ตาอะไรเงี้ย
จนแบบ
จิตเรามันเชื่อมถึงกันหรือบุญที่เราทำมามันมันขึ้นมาแล้วมันตรงกับท่านเขาก็จะ
ใช่ ใช่ อะไรอย่างนี้นะคะอ่าของพี่อาร์ต
นั่นแหละเป็นเรื่องความเชื่อ อันนี้เราอยากดูเลยที่ตัวจริงมากโอ้ย
มา โอ้ เป็นกระเป๋าเลยอะดูดิ
เรียกมาแล้วเหรอเรียกมาเลยเหรอ
ไหว้ก่อนคือต้องบอกว่ากระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่
หลุยส์วิตตอง
ใช่หลุยส์วิตตองซื้อกับใหม่ ไปช้อปปิ้งกับใหม่มาไม่ใช่คือนี้คือเราเป็นเครื่องรางที่เราพกไปไหนมาไหนทุกที่ทุกทุกครั้งที่ออกไปทำงานเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างนอกมันเจออะไรลมเพลมพัดวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราเครียดเราวิตกจริตอะไรนี่เนี่ยนี่จะชอบคิดเรื่องอะไรแบบนั้นหรือไปทำงานต่างจังหวัดไปนอนต่างจังหวัดหรือไปอะไรที่โรงแรมก็จะเอาไปด้วยก็จะวางไว้บนหัว
อุ่นใจเนาะ
เออหัวเตียงทุกครั้งที่ไปเพราะว่าไม่งั้นนอนไม่หลับกลัวผีเหมือนกันค่ะ
อืม <laughs> จริงเหรอ
สถานที่ข้างนอกหรือแบบเวลานอนโรงแรมคนเดียวอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบเออมันก็จะมีเคว้งอยู่นิด
เออจริง
นิดนึงวงโล่ง
นึ ง ก็จะเป็นนี่ค่ะเอาคือมีเงินสด
ๆเนี่ยอุ่นใจจริงอันเนี้ย
คุณใจจริง มาอันนี
อุ้ยอะไรอ่ะ
้ แมลงผู้คำหลวง
อ่าไปเหมือนกัน
นี่ก็จะเหมือนกับอาร์ตเลยค่ะชิ้นแรกเนาะก็จะเอาให้ดูก่อนว่าตัวนี้จะเป็นแกะสลักไม้
อืม
ไม้อะไรไม่รู้นะอันนี้บอกไว้ก่อนไม้อะไรไม่รู้ก็ไปตีโพยตีพายกันเอาก็ในเรื่องของเงินทองเขา
อืม อืม
เสน่ห์ด้วย
งานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปบินไปเกี่ยวงานเกี่ยวเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดไว้เนาะเราก็เลย
อืม เรา
อ๋อเหรอ
บูชาไว้ นี่
อืม
อุ้ย อะไรอ่ะ
พระพิฆเนศองค์แรกตอนมหาลัย ตั้งแต่มหาองค์แรกของฉันเลยที่เคยมี
ลองต้อง อืม
อุ้ยอะไรอ่ะ
เสียหลวงพ่อเปิ่น
อันนี้คือยังไง
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
นี่อุ๊ย
จริง
นี่คือต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ
ได้บูชามาวันแรกเราก็เลยห้อยตอนแรกเราเอาใส่แบบทำเป็นแขน
อ่าอ่า
อ่า
แขนแต่ด้วยความที่ตอนนั้นเราทำไนกี้
อืม
เราต้องใส่รองเท้าให้ลูกค้าเข้าใจ
อ่า
อืม
อ่า
ป่ะเวลาลูกค้าลองลองรองเท้า
อืม
ก็มันก็จะแบบไป
อย่างเงี้ย ใช่มันก็จะอยู่ข้างล่างเราก็เลยแบบอุ๊ยไม่เอาดี
นี่หน่อย
อืมอืมอืม
กว่า เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นห้อยคอ
ซอยอ่า
อ่า
เออเราก็เลยเปลี่ยนเป็นห้อยคอเสร็จปุ๊บทุกครั้ง ที่แขวนจะเวียนหัวแขวนแล้วเวียนหัวอันเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันเกิดเพราะอะไรเราก็เลยเอาไปวางไว้บนหิ้ง
อืม อืม
อ่า
เออวางไว้บนหิ้งเสร็จปุ๊บแล้วก็อีแวน ก็คุยกันเรื่องเนี้ยเพราะตอนนั้นรู้จักกับนางใหม่ๆเลยเราก็เลยแบบว่าอีเหี้ยนี่มันทักกูทำไมวะ
อืม อืม
คือแบบแม่เดี๋ยวมันจะมีนี่แม่เดี๋ยวมันผีอย่างนั้นไม่นี่ด้วยความที่เวลาเรามองอีแวนด้าไม่ได้ว่านะคะด้วยว่าแบบความเห็นครั้งแรกอ่ะมันเป็นตุ๊ดเด็กอ่ะ
อืมอืม อืม
เออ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 
เข้าใจ feel ปะมันเป็นตุ๊ดเออทักไปเรื่อยอะไรอีนี่เป็นอะไรอ่ะเป็นตุ๊ดเด็กทักอะไรไปเรื่อยวะ
ทักไปเรื่อยอะไรเงี้ย เออ
ก็เลยไม่เชื่อมันก็เลยแบบวันนั้นก็เลยแบบลองเปิดกล้องคุยกับมัน
เออ
ปุ๊บปุ๊บลองเชิงแหละมั่นลองเชิงว่าอีนี่มีญาณจริงไหมมันทำไมมันทักนั่นทักนี่เดี๋ยว
เออเออ อืม
อ่ะทักเก่งจัง
พญานาคเดี๋ยวพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพี่หนุ่มมันก็ทักเลย พี่หนุ่มหนู เห็นเสือที่อยู่ตรงหิ้งพระพี่หนุ่มอยู่ในพานเสืออะไรตอนนั้นเราลืมไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้แขวนเลยเราวางไว้บนหิ้งเราก็ไหว้พระ
อืม อืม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 
อ่าอ่า
ปกติเราก็ลืมไปเลยเพราะว่ามันก็จะมีของเราวางๆกันเต็มอยู่เสร็จปุ๊บนางก็บอกว่าหนูเห็นเสือจริงๆพี่หนุ่มเสือตัวใหญ่มากพี่หนุ่มเวลาแขวนพี่หนุ่มจะเวียนหัว
อ
กูก็เฮ้อเออว่ะ
ืม
อ่ะพอมันพูดปุ๊บก็เลยรู้เลยว่าเฮ้ยมัน
เออพอไม่รู้แหละเอ้ยใช่
ก็เลยก็เลยเออ
ข้างในนั้นมีเสือแต่แบบด้วยความที่แบบ
ไม่ได้ใส่มานานนะอ่า
ก็ยังลองเชิง
อ่าอ่าอ่า
อ่ายังไม่
ลอง
อ่าอ่า
เฉลยยังไม่เฉลย
เชิงยังไม่เฉลยหรอจริงพี่หนุ่มแล้วของมันแรงมากแรงกว่าตัวพี่หนุ่มแต่ดีนะพี่หนุ่มของดีมากเลยพี่หนุ่มไปได้มาจากไหนรู้อยากได้ผีหรือเวลาพี่หนุ่มไปไหนมาไหนอ่ะจะไม่กล้าเข้าใกล้พี่หนุ่มเลยแม้กระทั่งนางป้ายพี่อาร์ต เอฟ ซี นะคะ
อ๋อไปยาไปนู่นไปนี่
แบบของบดีมาจับมาโดนของพวกนั้นก็ไม่ติดจะกระเด็นออกจะอันนั้นอันนี้อะไรมันก็พูดไปก็บอกหรอฉันก็เลยไปค้นออกมาก็เลยไปเจอเนี้ย
อ๋อเหรอ อืมอืมอืม
มันก็เอออีเห็นไหมล่ะพี่หนุ่มหนูบอกแล้วว่ามันหนูเห็นอะเสือจริงๆอะไรบางบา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 มันก็เลยพูดมาแล้วฉันก็เลยพกอันเนี้ย
ติดไปเลย
ไว้ตลอดเวลากับอะไรอย่างนี้
โอ้ยอันนี้นี่ที่เป็นได้ให้มาปะใช่ไหม
เอออีแวนด้ามันให้มา
สาริกาเหรอ
สาริกาลิ้นทอง
นี่ ยังอีก
โอ้โห
อันนี้ก็พญานาคค่ะวัดถ้ำวังผาพญานาคราชเป็นพญานาคองค์แรกที่ฉันไหว้
อืม
ฉันไปขอตอนนั้นฉันไม่มีไม่มีงานเนาะเอารถเข้าไฟแนนซ์อะไรเสร็จหมดแล้ว
อืม
เออเออ
ก็เลยก็เลยหนีไปอยู่บ้าน ไม่มีตังค์จ่ายค่าหอที่กรุงเทพเสร็จปุ๊บที่บ้านไปไหว้พระพญานาคฉันก็บอก
อืม
เออเออไปเหอะไม่ไปหรอก
อืม
อะไรไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่อง
อืมอืม
อืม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 
พญานาคเลย จนที่บ้านถูกหวยเขาเขาจะไปแก้บนแล้วฉันก็เลยแบบว่าอุ้ยไปด้วยสิก็เลยไปขอแบบว่าเดือนเนี้ยหนูขอหนึ่งแสนตอนนั้นจำได้ว่ากลางเดือนแล้วภายในเดือนนี้ถ้าได้หนูจะเอานางรำมารำถวายหนึ่งคน
อืม อืมอืม
ก็ผ่านไปสองวันพี่ใหม่อีหนุ่มกลับมาตอนนี้มีงานคู่งานเดี่ยวแล้วก็งาน power puff
อืม
power puff จะได้ Grab Driver ที่เราถ่ายที่ตลาด เดอะสตรีทรัชดา
อ๋อไอ้แก๊ปไดยูคา
ก็แบบเอ้ยหรือจะจริงหรือจะไม่จริงอ่ะรอดูดีกว่าสิ้นเดือนมาปึ้งเดือนนั้นฉันได้เงินแสนกว่าบาท
เออ
อืม
แสนกว่าบาทฉันตกใจแบบไอ้เหี้ยคนไม่เคยเจอเงินแสนอะเงินสูงสุดในบัญชีอะ
จริงจริง จริง
จำได้เลยว่ามีแค่สามหมื่นที่สูงสุดในบัญชีตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพมาไม่เคยมีเกินนี้เลยอ่ะเริ่มละก็เริ่มมีงานเริ่มมีงานก็จนแบบหนึ่งสองสามเพจปิดเพจมาม่วงอันแรกปิวเพจก็ยังมาโดนปิดตอนนั้นก็เครียดตอนสายมาอีใหม่โดนปิดอีกเพจที่ฉันไม่ใช่คน
เออใช่
เออจำได้อ๋อ
โดนปิดคู่ก็เลยแบบไอ้เหี้ยทำไงดีวะก็เลยแบบมึงเอาใหม่ สร้างใหม่ก็อยู่ๆก็พลิกผันอะไรก็ไม่รู้คนเข้ามาเข้ามาเข้ามาจนแบบทำไมเพจใหม่ตอนนี้คนติดตามแสนหนึ่งแล้ววะภายในเดือนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะทำมาตั้งสองปีแค่แสนห้าอันนี้เดือนเดียวมันมาแสนหนึ่งปุ๊บแล้วก็มันก็เป็นแบบทำอะไรก็เป็นไวรัลไวรัลไลฟ์สดตอนไหนก็เป็นไวรัลไวรัลไปคนก็แคปเอาไปลงตั้งแต่แมนบอลลอเลนจะเป็นเกย์บ่
อืมอืม อืม ไม่ล่อเออเออ
อ่าล้อเล่น
ย่าย ไอติมเดลี่ควีน
อ่า
ต้องเวฟไหมคะ
อืมอืม
เออเออเออใช่ใช่
เห็นไหมช่วงนั้นมันมาหมดแล้วก็ช่วงที่ฉันไลฟ์สดคนเดียวเล่นคนเดียว
ก็มาหมดเลย
มาหมดเลยเป็นแบบปึ้ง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 เหี้ยทำไมเดือนเดือนต่อมาห้าแสนแล้ววะอะไรอย่างเงี้ย
มันมาเรื่อยๆเลยนะ
จนแบบ แล้วก็เลยงานก็เลยมาเรื่อยๆตอนนั้นเราก็เลยทำงานกันจำได้ป่ะเราก็เลยอัดงานกัน
อืม
ไม่ได้ไปแก้บน
อืม
อืม
แล้ววันนั้นหลับ พญานาค องค์สีทองขึ้นมาจากน้ำใน
นึกมาถึงว่าฝัน
ในฝัน
ฝัน มามองดูเราจ้องอยู่ตัวใหญ่มากกูก็อยู่อย่างเงี้ยวิอะไรในความฝันน่ะสั่นเพราะว่าไม่เคยเจอแล้วกลัว
เออเออเออ
อ่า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 
เออตกใจแล้วก็มองแล้วก็ลงน้ำบึ้มไปแล้วกูก็ตื่นขึ้นมานั่นแหละนี่คือจุดเปลี่ยนอีกอันนึงก็
เอามาเตือนมาเตือน
ไม่แล้วแล้วพอสุดตื่นมาปุ๊บรู้เลยใช่ไหมว่าเฮ้ยกูต้องไปหรอ
เลยแบบว่า ใช่ กูต้องไปแต่
เหมือนคำมาเตือนอะไรเงี้ยนะ
ยังไปไม่ได้ก็เลยขอเลยว่าหนูขอเท่านี้แล้วหนูจะเอานางรำไปถวายห้าคน
เนี่ย
จากหนึ่งคนแล้วนะกลายเป็นห้าถ้าหนูได้เท่านี้
อืม
จนมันได้จริงๆจนก็
อ่ะที่เธอเอานางรำไป
เออที่เอานางรำไปถวายในช่อง
อืม
YouTube มาม่วงนะคะไปดูได้ที่ไปรำแก้บนน่ะนั่นแหละจนเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยต้องไปแล้วก็เลยต้องไปแล้วก็เลยได้องค์นี้มา
เออชุดใหญ่เลย อืม
อ่า
จากที่แห่งนั้น
โอ้ย
อันนั้นก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็จะเป็นอ่าเยเยอะไรอะไรไม่รู้เขียนให้อันนี้จะโดนบ่อยแล้วก็มีท้าวเวส
อืม อืม
เนาะท้าวเวสก็จะมีท้าวเวสสุวรรณวัดวัดอันนั้นแหละวัด
สุทธารามเหรอ
สุทารามเพชรพญานาคปู่อือลือเพราะฉันไปสอง
อ๋
อ่า
รอบแล
อ้
วเขาบอกว่าเป็นเพชรพญานาคอะไรไม่รู้ something like that กระบองกระบองกระบองนี่กระบองยักษ์
กระบองทาเวศเหรอ
เออกระบองท้าวเวสกันผีเขาบอกนี่
อ๋อ
กันผีนะคะกระบองแล้วก็นี่ได้มาล่าสุด
อ่า อะไรอะไร
จระเข้ ใครขัดสนเรื่องนั้นเรื่องนี้มีหนี้มีสินหรือทำงานไม่ราบรื่นหรือจะขายที่ขายทางหรืออะไรให้ไปอาบน้ำจระเข้ที่อะไรวัดอะไรสักอย่างที่นครนายกอ่ะเออแล้วช่วงปีใหม่
อ่า
อืม
ฉันได้มีโอกาสได้ไปเนาะได้มีโอกาสได้ไปก็เลยไปอาบน้ำจระเข้
อ่า
ก็ของานของเงิน้ก็อะไรแล้วนี่คือองค์ที่แบบองค์เก่าของเขาที่แบบเขาเก็บไว้
โอ ย
เขาให้มาอะไรอย่างนี้เหรอ
และ บูชา
ขอโทษครับ
เออก็จะประมาณนี้
เยอะนะ
เยอะมาก
เยอะปะ เยอะปะ
เยอะนะไม่แต่แต่เข้าใจว่าหนุ่มเป็นคนที่ทำงานเยอะแล้วก็เจอคนเยอะ
อันนี้ ใช
เยอ่ะแล้วก็มานี่นี
เออเข้าใจ
เอออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
่ อันนี้คือเขาเรียกว่ากระดิ่งกังสดาลหรืออะไรสักอย่างอะ เหมือนเวลาแบบเรียกงานปังๆดังๆอะไรของเขา
อ๋อ
เออ
ไม่รู้เวลาตอนที่ขายของร้านชานมก็ไปเขย่าในนั้น
อ๋อเหรอ
แต่พอแล้ว
ให้ลูกค้าได้ยินว่าเปิดร้านแล้วนะมันอืม
เอ อ แล้วก็นี่ค่ะเศียรพ่อแก่รวมพระบรมครู
รวมหมดเลย
รวมหมดเลย
โอ้โหเอ้ยสวยมาก
อันนี้รวมหมดเลย
โอ้
นี่รวมหมดเลยอันนี้เราก็จะแบบ
เลิศ
รวมทั้งเทพทั้งฤาษีทั้งพระพิฆเนศทั้งครูบาอาจารย์ทุกอย่างจะอยู่ในนี้
เวลาเขาไหว้ครูกันนะครับเขาจะมีเป็นโต๊ะหมู่บูชาเนาะเขาจะไล่ตั้งแต่แบบพ่อแก่แล้วก็มีฤาษีมีเทพมีอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คือรวมหมดเลยเอามาอยู่
ใช่เรียงเรียงอ่ะ ใช่ ท้าววงท้าวเวสอยู่ในนี้หมดเลย
เออ
นะคะก็จะเป็นครบเครื่อง
โอ้โห
เวอร์ปะ
เวอร์
อันนี้ยังไม่รวมบนหิ้งนะอันนี้
เออเห็นเออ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 
อันนี้เป็นแค่ส่วน
อันนี้
อันนี้คืออันนี้
หนึ่ง
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งที่พกไปไหนมาไหน
คือแค่แบบพก นี่คือชีวิตประจำวัน
เออชีวิตประจำวัน
นั่นแหละ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะเห็นเราทำนู่นทำนี่ได้ทำนั่นได้อะไรเงี้ยส่วนหนึ่งคืออาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะโชคดวงของของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาด้วยแต่อีกอันหนึงก็อย่าลืมว่าเราจะต้องขยันด้วย
ใช่เราก็ต้องขยันด้วย
ทำงานด้วยเพราะไม่งั้นแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรแบบนี้ขึ้นมาสิ่งที่เราได้กลับมาก็จะไม่เกิด
ใช่
ใช
ก็อย่างที่บอกนะครับมันเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลไม่ใช่ว่า
่
ใช่
เห็นแบบเห็นพี่อาร์ตพี่หนุ่มมาเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไป
ถูก
เออไปเอาบ้างดีกว่าทำบ้างดีกว่าอะไรอย่างงี้
อันนี้บ้างแบบ สุดท้ายแล้วแต่ละคนก็จะมีเส้นทางการใช้ชีวิตแต่ละคนที่แตกต่างกันเอา
ใช่
อืม
ที่สะดวกใจและไหว
ใช่
ใช่แ
นะ
ใช
ล้วไหว
เพราะ
่
เออ
ว่าแต่ละอย่างก็มีมันก็ได้มีมูลค่า
มีราค่าของเขา
ใช
ของเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้
่
เอออยากได้นี้มากเลยอ่ะ
ยอย่าไปแบบอย่างงมงายจนแบบว่าเอ้ยแบบโอ้ยต้องทุกอย่างต้องได้มาปุ๊บสุดท้ายแล้วอย่างที่พี่เต้บอกถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้และ
ยึดเหนี่ยวได้ ใช่
ถ้าเป็นคนดีคิดดีทำดียังไงชีวิตมันก็
ใช่
ใช
ดี
ถูก่
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ถูกต้อง
อืม
จริง
นะคะอ่ะก็นี่ก็คือของเครื่องรางของขลังของเราทั้งสามที่เราพกไว้
นะคะ ใช่
ใช
อ่า
่
หมูเตรุ
นั่นแหละ ลูก
โอ้ฮะ แล้ว
<laughs> ได้กล้าเล่นเลยพอมีของขลังอยู่ข้างหน้า
เออ
ก็เลยแบบ
อยากรู้พี่หนุ่มพอรู้ไหมถ้าเป็นของพี่ใหม่อ่ะปกติแกแบบพกอะไรปะ
ใหม่นางพกเสือของไลลา
อ๋อที่นางเคยบอกว่านางพกแล้วนางกินมี
อืม
กินเนื้อ
ช่วงหนึ่งที่นางกินเนื้อบ่อยๆอะไรอย่างงี้ปะ
เอออันนั้นอะเคยเห็นที่นางพกแล้วก็ที่นางนับถืออีกอันหนึ่งเนาะจากที่ความที่เรารู้จักกันเนาะก็จะเป็น
เออ ปู่
ปูอะไร
ชีวกกุมารพัฒน์
ชีวกเออ
เพราะว่าบ้านนางทำเป็นแบบหมอ
ชีวก
แพแพทย์แผนโบร
หมออะไรนะเออแพทย์แผน
ใช่
าณ
โบราณก็ต้องเป็นแบบนับถืออะไรแบบ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นของ
นั่นแหละ
นั้น
พี่ใหม่
นั่นแหละ
ใช่
อืมก็ประมาณนี้เนาะที่เราเห็น
ประมาณนี้ค่ะ
นะคะก็เป็นกับ อี พี แบบความเชื่อเครื่องรางของขลังนะคะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะต้องบอกก่อนอย่างที่พี่อาร์ตกับพี่เต้บอ่กไปข้างต้นเลยนะค
ใช่ใช
โอเค
ะ
ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด follow ช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจต่อไปนะครับผม
ค่ะแล้ววันนี้พวกเรา Powerpuff Gay ก็หมดเวลาแล้ว
นะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่
ขอบคุณสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ะ